สวัสดีครับ พระสมเด็จ เล่นแค่ชอบ เรามักจะได้ยินคำคำนี้ จากเจ้าของพระ เจ้าของแผง เจ้าของร้าน เมื่อเราเดินเข้าไปหาพระตามสนาม หรือตามศูนย์ เขาจะพูดแบบนี้ ก็ใช่สิครับ เล่นแค่ชอบ เพราะพระสมเด็จ หลากหลายความคิด หลากหลายความเข้าใจ บางองค์เราดูดี หลายหลายคนเขาอาจดูไม่ดี มันก็เรื่องของเขา เป็นสิทธิส่วนตัวของเขา เป็นความชอบของเขา มันจะไปชักจูงเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้น เราต้องศึกษาด้วยตัวเราเอง อย่าไปหวังพึ่งคนอื่น อย่าไปฟังเสียงใครมากระซิบข้างหู อย่ามาฟังเสียงเชียร์จากคนขาย ตังของเราครับ เงินทองเป็นของหายาก ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลและคุ้มค่าครับ พระสมเด็จองค์นี้ เป็นพิมพ์เก่า ผมเดาว่าน่าจะเป็นยุคกลางๆ แกะพิมพ์ได้สวย มีการลงชาติแห้ง สีของชาติไม่แดงแล้วครับ ออกจืดๆ จะชมพูก็ไม่ใช่ คล้ายๆ เลือดหมูก็ไม่ใช่ ดูเก่าตุ่นๆยังไงไม่รู้ แต่ผมกลับชอบนะครับ เก่าดี เส้นสายความคมของพิมพ์ ความชัดลึก เป็นพระสมเด็จ พิมพ์จีวรบาง พระประธาน อกวี เล็ก คอดกิ่ว เกศแหลมคม ยาว จรดซุ้ม สวยงามครับ ศิลปะ น่าจะเป็นช่างหลวงแกะนะครับ เก่าๆแบบนี้ ดูดีมีเสน่ห์ครับ คนชอบของเก่า คนเล่นของเก่า มันก็ชอบไปแบบภาษาเก่าๆ ใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง เราชอบเป็นพอใจแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชม เช่นเคยครับ โชคดีมีความสุข ขอให้ประสบผลสำเร็จ สวัสดีครับ